สวัสดีครับ วันนี้ไอ้กรุงจะมาเจียวหนังหมูให้กลายเป็นแคบหมูนะครับ
เอาเรื่อง <laughs> แต่ไม่ได้เรื่อง
ก่อนอื่นต้องนำหนังหมูลงไปรวนกับกระทะ ให้เหมือนแมนยู
อ่อนใช่เปล่าคะพ่อ เดือดแล้วก็จะกลายเป็นแมนยูอีกเช่นเคย กาก <laughs>
เราก็นะครับผมคนไปเรื่อยๆนะครับผม ใช้ไฟอ่อนก่อนนะครับ จะใช้ไฟแรง มันจะไหม้นะครับผม ลดไฟอีกนิดนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าไฟจะแรงไปนิดนึง นะครับผมก็คนไปอีกนะครับผมลดไฟแล้วก็คนนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าดูนะ เริ่มที่จะมีน้ำมันนะครับผมเดือดออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็ กลับจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับผมเพื่อให้ อ่าหนังหมูนะครับผมสุกเท่าๆกัน เสร็จแล้วก็นั่งรอนะครับผมรอให้ เดือดอีกนิดก็กลับเหมือนเดิมนะเอาจากด้านล่างขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับผมเพื่อที่จะให้สุกเท่าๆกันนะครับ รู้สึกจะไฟจะแรงนะครับผมลดไฟลงอีกนิดนะครับผม วันนี้เชฟ กระดอเหล็กนะครับผมก็เอ้ยไม่ใช่นะครับผมเชฟกระทะเหล็กนะครับผมก็ ไปนะครับลวนไปเรื่อยๆลวนไปเรื่อยๆนะครับ นะครับผมเริ่มที่จะมีน้ำมันนะครับผมเราก็ คนคนเท่านั้นที่ครองโลกนะครับ ช่วงนี้ก็รอสักนิดนะครับเพราะว่า เราต้องใช้ไฟอ่อนเดี๋ยวมันจะไม่นะครับ อ่ะตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำมันขึ้นมานิดนึงนะครับผมเราก็ยังคนเรื่อยๆครับผมคนเรื่อยๆก็ยังใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะครับผม เริ่มจะเหลืองนะครับผม แคบหมูเริ่มจะเหลือง พอเรากลับจากด้านล่างขึ้นด้านบนเราก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับผมให้ น้ำมันละอุไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้วครับเกือบจะสุกแล้ว นะครับดูใกล้ๆนะครับผม หอมฉุยเลยนะครับผม ถ้าเราใช้ไฟแรงนะครับผมมันจะทำให้น้ำมันเรามันไหม้นะครับผม ซึ่งเราจะเอาน้ำมันไปใช้ต่อไปมันก็จะ ทำให้น้ำมันมันเหม็นหืนนะครับผมเราก็ค่อยๆ เจียวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับผม บางท่านนะครับผมอยากจะทำให้มันหนังฟูก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับคือ เราตักนะครับผมตัก แคบหมูออกมาพักให้เย็นก่อนนะครับผม พอแคบหมูเย็นแล้วเราก็ไปติด เตา แล้วก็อุ่นน้ำมันให้ร้อนนะครับผม เน้นย้ำนะครับผมให้น้ำมันร้อนนะครับผม จากนั้นเราก็นำแคบหมูลงไป ทอดอีกทีครับผม มันจะทำให้หนังหมู ฟูและกรอบนะครับผม ซึ่งผมไม่ชอบกินแบบนั้นครับชอบกินแบบอ่อนๆ